เอ๊ะใครมานะ ฮึบ ว้าย โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดี มาทำอะไรเหรอ เออคือ ยังจะเล่นอีกอ๋อคือว่าแค่จะมาหาท่านแม่มดนะคะ จะมาทำไมเหรอ คือว่าหนูแค่อยากรู้อะไรบางอย่างอะค่ะ ไม่ต้องรู้หรอก ออกไป เออ โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย
โปรโมชั่นอะไรคะพี่ โปรโมชั่นเลยเหรอคะ ขนมเค้กแต่ตอนเนี้ยขนมเค้กหมดแล้ว มีแต่มากะลอง จะเอาไหม ไม่เอาก็ไม่ต้องสั่งค่ะ เอามากะลองก็ได้ค่ะ นั่นสิคะ เอามากะลองก็ได้ค่ะ <laughs> เฮ้ยพี่นิชา พี่เขา ดูแปลกๆนะเขาดูโหดๆดุๆไงไม่รู้อะ นั่นสิ เอ๊ะ ใครว่าฉันโหดๆดุๆเดี๋ยวจะโดน ฉันจะไล่ออกจากร้านเลยนะ อุ๊ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะน้องหนูไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร เฮ้ยพี่ก็มันจริงนี่นะ
อ่ะนี่จ้ะ เย้ อ่ะนี่ของหนูจะน้องทีก้า4 ชิ้น อ่ะของหนูด้วยนะเพื่อนนิชา ว้า อร่อยมากเลยค่ะเจ๊ ชาเขียวร้อนๆฮ่าอย่างเงี้ยแหละ feel แบบ กินซูชิได้บรรยากาศสุดๆมีชาเขียวร้อนๆร้อนๆ
ว้าว จูจีอยากกินมาก จูจีอยากกินซูชิเอ้ยซูชิเป็นชื่อของน้องของซูซี่นี่นะ พี่ดีดกีตาร์เพราะมากเลยนะ นี่พี่หนูให้พี่นะหนูให้พี่ค่ะ นี่นะคะนี่ค่ะ ฮะ ให้ฉันหรือ ใช่ค่ะพี่หนูมีเงินอยู่แค่นี้แหละ พี่รู้ไหมคะหนูให้เงินค่าขนมพี่ไปหมดเลยอะ อุ๊ยขอบใจมากเลยนะคะน้องขอบพระคุณจริงๆแต่พี่ว่าเอาเงินเท่านี้น้องเอาไปเถอะนะเดี๋ยวน้องโดนแม่ด่าเอา ไม่ได้หรอกค่ะถือว่าทำบุญให้พี่นะคะ อุ้ยน้องไม่ต้องเอาไปทานค่าขนมเอาไปซื้อนู่นซื้อนี่เอาก็ได้นะพี่เกรงใจ อยากให้พี่อะค่ะ พี่เอาไปเถอะนะคะ อุ้ยขอบคุณมากเลยนะน้อง น้องเป็นคนดีที่สุดเลย เอ๋นี่ริต้า วิธีในการทำแครมเพชรเนี่ย มันทำยังไงเนาะฉันก็จำไม่ได้เหมือนกันน่ะให้ถามฉันเลย โอเคโอเคโอเค
ขอยังจำมาชื่อตัวนี้ได้อยู่บ้าง น้องโครเก้ น้องน่ารักมากเลยเปียวไป
โอ้ย น้องมายืนทำอะไรคิดอะไรอยู่ น้องนั่งรอถ่ายคลิปพี่นะ ค่ะ นี่พี่ดูตรงนั้นสิ พี่ดูตรงนั้นสิ ตรงไหนอะตรงนั้นอะนู่นมีนกแก้วด้วย เสร็จทีกาแล้ว ไหนอะน้องไหนอะ นู่นนะพี่ ซูชิ อ้าวยำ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  พอทิก้า ไหนทิก้าไหนนกแก้วพี่ไม่เห็นเลยยำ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  นี่น้องน้องแย่งอาหารพี่ไปหมดแล้วนะ
<laughs> bye bye นะพี่ กินอิ่มแล้ว โอ้ใช่ปิดคลิปเองด้วยนะ
แมวน่าดุชะมัดเลย เอ๊ะ นั่นใช่สากหรือเปล่านะ นี่เธอ อะเอ้าครกเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฉันก็พาแมวดิ พาแมวทำอะไรอ่ะ ก็ให้พามันมาเล่นไง ถามได้เนาะ แล้วเธอพา ไอ้ตัวนั้นมาทำไมอ่ะ ก็ฉันพามันมาเล่นนะสิ แหมก็ถามได้เนาะ นี่สากอะไรครก ทำไมแม่ถึงต้องชื่อเราว่าครกสากกันนะ เพราะแม่เราชอบทำส้มตำกันไง ไม่รู้หรอ เออจริงด้วย พี่ชายเราก็ชื่อปลาร้า จริงด้วย พี่สาวเราอ่ะ ก็ชื่อ กุ้งแห้ง